เขาหามุมเขา อันนี้คือ
ล่มอะไร
เขาพูด
ล่มนางงาม
แกงเจ้ากัน
เออ
อ้าว
บ้านเป็นหลังเนาะ
ไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวมาเจ้า ที่จริงมีสองลำนะ ต้องมีองค์ปู่องค์ย่าสร้างก็มามีวัด อ่า
ไปมาพูดกันนี่ไปบ้ากันสี่สามแยกนั่นน่ะ
แม่ก็เคยแม่เอ็นเอาปอดไปโรงพยาบาลวันนั้นปอดไปโรงพยาบาลการขึ้นชาติ พี่ว่าขึ้นทางนี้นะ
จ้า
เรานับขึ้นไปเราถ้าจะได้บุญนะเดินขึ้นไปเนาะสักสามชั่วโมงให้จะถึงละ
อีกอ่ะ
เออมามีไม่อร่อยเหมือนอันนี้แต่ก็อร่อยดี
ดูเผือกอ้อยดูดูไปดูเผือกนี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮะ
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ย
เออบ่ถือเสื้อติดไปไหม
นายประดูเผือก
อ่ะ ไอเอก
นู่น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  โอ้ย
โยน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 นั่นนะโห
นู่นไปนู่นไปนู่นละ
อ่ะอะไร
นั่น
ไม่เห็นหมอนี่ลองใส่แว่นนะ
หัน หัน
อ๋อหูละลองใส่แว่นนะอ้อยอ้อยลองใส่แว่นตานี่มันจะ
เออ
มอง
เห็นหมดแหละ
อ่ะ
ไปไม่ได้แป๊บนึง
หันก้าหันตะเกียเหรอ
มันจะเห็นหมดแน่ตาฉันไม่ดี
ไม่เกี่ยว อันนี้มันมันตัดแสงไง
ตีนกันการจะหาย มันจะแยกออกแล้วว่าอันไหนตีนเราอันไหนอ่ะ
มันไปแย่แต่มันจะครบเล่นนะกะ
เนี่ย ฮะฮะฮะพี่อ้อยดูปากของคันไซส์ขนาดนี้แล้ว
ออกใกล้ๆนี่แหละ
นู่นมานู่นนู่นนู่น
ไปแล้วมาปลาดุกเผือกไอเอกจะหันไปหันเอามาเลย
วัดดอยสะเก็ด อยากไปนู่นน่ะ
เดินได้นะเขาเดิน อันนี้คนกรีดนะพี่อ้อย เดินดีๆเด้อห้ามต่ำกันเด้อ
อืม อืม ไม่ตามอ่ะ
บุ้มเลยนะ บุ้มเลยนะ
โอ้ยถ่ายวิดีโอเดี๋ยวก่อน
ได้นะพี่แต่ระมัดระวังอย่าไปชนใคร
ฮะ สวนสาธารณะ
พี่รู้ไหมตรงจุดเนี้ยพระราชินีกับนายหลวงท่านมาพายเรือตอนทรงเป็นพระคู่มั่นอ่ะ
เหรอ
ทรงพระจีบกันอ่ะ
อืม
ในหลวง ตกปลาบริเวณนี้ เขียวแบบ เขียวสวยอ่ะ พี่เชื่อไหมบริเวณแถวเนี้ยแม่เคยเอาไม้ไล่ตีแอน
ก่อนที่เขาจะเพี้ยวน่ะเป็นต้นนี่
อ๋อซุ้ม
เออตำนานนะมีหันมีหัน
เอ่อซุ้ม
มันหลอกไอ้หัน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค เออไออาจเปิ่นโดนไออันเนี้ยแล้วเปิ่นอย่ามาอยู่ได้ไปเจ็ดแปดปี เออ
นึกว่าจะขึ้นกันอีกไม่ได้ขึ้น
รถ รถขึ้นได้แต่มันเป็นเลนเดียวไง
อยากกินหมูน้ำตกหลายวันละ
ไอเอก
แม่
จะแก้ผ้าก่อไอ้วะ
เครื่องบินเลยไปแล้วอ่ะอ๋อมันทันได้แต่ถ่ายอยู่อ่ะ หางมันหายไปแล้วเครื่องบินอะ